สกาโลนี่ถึงกับหลั่งน้ำตา ลิโอเนล สกาโลนี่กั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ขณะแถลงก่อนเกม ซึ่งคาดกันว่าอาจเป็นเกมสุดท้ายที่ลิโอเนล เมสซี่จะได้ลงเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาต่อหน้าแฟนๆในประเทศ ทุกสิ่งที่เขาสร้างขึ้นเมื่อมาถึงตรงจุดนี้ เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เป็นเรื่องที่น่ายินดีจริงๆ เขาอยู่ที่นี่วันนี้และเราต้องสนุกกับมัน ผมเคยเล่นกับเขา การมีเขาเป็นเพื่อนร่วมทีม และการสามารถส่งบอลให้เขาได้นั้น ถือเป็นเรื่องสวยงามมาก และการได้ร่วมในฟุตบอลโลกกับเขา และคว้าแชมป์มาได้นั้น เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น เมื่อเวลาผ่านไป เราจะเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น พรุ่งนี้จะเป็นเกมที่น่าตื่นเต้น อาจจะไม่ใช่เกมสุดท้ายของเขาในอาร์เจนตินาก็ได้ เพราะถ้าเขาตัดสินใจว่านี่จะเป็นเกมสุดท้าย เราจะหาจังหวะที่เหมาะสม เราจะหาวิธีทำให้เขาได้ลงเล่นอีกนัด ในงานแถลงทำให้ทุกคนที่อยู่ในห้องรู้สึกซาบซึ้งไปตามๆกัน สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลกับเราแบบนี้ ฝากพี่ๆเปิดใจมาเป็นครอบครัวคอบอลด้วยกันนะครับ ตอนนี้ทางเรามีโปรโมชั่น100รับ100เพียงฝากเข้ามา 100 รับทันที 100 ไปเลยครับ